ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม jun Fun clip นะฮะและอยู่ตรงหน้าผมนี้ก็คือ PlayStation สอง รุ่น เก้าหมื่นหกพัน นะครับอ่าหลายๆคนอาจจะเจอปัญหานี้นะครับผมแน่นอนว่าคือคือเดิมทีเครื่องนี้ก่อนที่ผมจะแกะออกมานะครับผมนั่นก็คืออ่าเสียงไม่มีนะครับผมแต่ภาพมานะปกติแต่ว่าเสียงไม่มีนะ อันนี้เห็นไหมฮะ อ่าเปิดมาแล้วคือมีแต่ภาพนะฮะแต่ว่าเสียงไม่มีนะครับผมนะคลิปนี้เดี๋ยวจะทำการแก้ไขนะครับให้กับลูกค้านะครับผมเคสนี้ก็เป็นเคสที่ไม่มีเสียงนะฮะการเช็คนะครับผมก็ต้องเข้าไปเช็คที่บอร์ดอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นที่อะไรนะครับผมนะก็ต้องลองดูว่าเป็นที่อะไรนะครับผมเดี๋ยวไปแกะดูอีกทีหนึ่งนะฮะลองกดดูอีกทีนึงนะครับลองกดดูโอเค โอเค ภาพมานะครับผมแต่ไม่มีเสียงนะ โอเคนะฮะ อ่าเป็นภาษาจีนนะไม่มีเสียง นะครับจะกดกี่ครั้งก็ไม่มีเสียงเพราะมันไม่มีเสียงอยู่แล้วแต่ไม่มีภาพบางเครื่องนะครับผมเจอปัญหาในเรื่องของอ่าทั้งภาพทั้งเสียงไม่มาเลยนะฮะก็คือมีไฟติดปกติแต่ทั้งภาพทั้งเสียงไม่มีนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปซ่อมกันเลยครับผมก็มาดูที่บอร์ดนะครับผมก็ทำความสะอาดบอร์ดเรียบร้อยนะฮะมีแปรงอันนึงใช้แปรงสีฟันอะไรก็ได้นะครับผมมาทำความสะอาดอย่างพวก ไอ ซี นี้นะครับผมก็ต้องดูให้ดีๆนะฮะ เคสนี้ไม่มีเสียงนะ ถ้าที่ผมเช็คนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ไอ ซี Audio นะครับผมทั้งหมดเป็น ไอ ซี แปดขานะครับ วิธีการซ่อมก็น่าจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะพอดีผมเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับผม เดี๋ยวขอเสียบก่อนนะฮะครับผมก็ประกอบเรียบร้อยนะอันนี้ผมจะไม่ใส่ body นะครับผมเพราะว่าต้องทดสอบก่อนว่าเสียงจะมาหรือเปล่า นะครับเท่าที่ผมตรวจดูนะฮะก็จะเป็น ไอ ซี ตัวนี้นะครับเห็นไหมฮะอ่าโอเคนะอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองไปหาลองดูแล้วก็วิธีซ่อมดูนะฮะอันนี้ผมก็บอกแค่นี้นะ อ่าบางทีถ้าคนไม่เข้าใจก็งงเลยนะเดี๋ยวทดสอบดูนะฮะ โอเคนะครับผมเสียงมาแล้วนะฮะคือหายแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมทางแฟนเพจก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์ให้ด้วยนะฮะใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้ในเพจและก็ใน YouTube ได้ด้วยนะครับใครที่ซ่อมไม่เป็นนะครับผมหรือว่าทำแล้วกลัวพังนะครับผมสามารถส่งมาซ่อมกับผมได้นะฮะสำหรับเคสนี้ก็เป็นเคสไม่มีเสียงนะครับผมแต่มีภาพบางท่านก็อาจจะไม่มีทั้งภาพทั้งเสียงนะครับผมนะก็ใครที่เป็นอยู่หรือว่าสามารถอยากจะเปลี่ยนหัวอ่านด้วยนะครับผมก็ ส่งมาซ่อมกับผมได้นะครับผมถ้าใครไม่กล้าทำนะครับผมแน่นอนว่างานบอร์ดนะครับผมระวังไว้ให้ดีๆนะครับผมถ้าใครไม่มีความรู้เลยนะครับผมซึ่งอยากจะทำเองนะฮะ ก็ระวังด้วยนะครับอันนี้ก็บอกกันดีๆนะครับผมเลยแบบตรงๆเลยนะฮะใครทำให้เป็นพังอย่างเดียวนะครับใครไม่กล้าทำนะครับผมก็สามารถส่งมาให้ผมซ่อมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็โอเคนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมปิดคลิปนี้นะฮะ